เป็นคนที่ชอบดื่มน้ำสมุนไพร บางทีก็เป็นน้ำเก๊กฮวย น้ำใบเตย น้ำตะไคร้ หรือวันนี้ก็คือน้ำมะตูม ปกติแล้วเขาจะก่อนจะไปต้มมะตูมนั้น เราก็เอาไปย่างไฟให้กลิ่นมันหอม แต่ทีนี้เราไม่สะดวกที่จะเอาไปย่างไฟ เราก็เลยลองใส่เตาอบดู ที่กำหนดไว้ตอนตั้งค่าไฟไว้ก็ 250 องศา แล้วเราก็ประมาณ 5-10 นาทีนี่แหละค่ะ คือไม่ได้ตายตัว คือถ้าได้กลิ่นหอม เราหอมแล้วก็เราก็เอาออกมาต้มได้ สีสันสวยงาม ตอนนี้หอมมากๆ นี่คือครั้งแรกที่เอามะตูมมาอบในเตาอบก่อน กลิ่นนี่หอมอ่อนๆ หอมอบอวลไปทั่วบ้านเลย หอมอ่อนๆ หอมแบบชื่นใจ หอมแบบเหมือนดอกไม้ อธิบายไม่ค่อยถูกแต่แบบเป็นกลิ่นที่หอม หอมมากๆ หอมอ่อนๆ นี่ก็ต้มน้ำประมาณ 5 ลิตรค่ะ นี่คือหม้อใหญ่มาก พอมะตูมของเราหอมได้ที่จากเตาอบ เราก็เอาลงน้ำที่กำลังเดือด นิดๆ